ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้งหรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรม ขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้าย เลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ เช่นเคยนะครับ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีเราก็จะกลับมาพบกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับ ในปีนี้เราก็จะกลับมาพบกันเร็วขึ้น 30 นาทีจากเดิม ผ่านช่องทางออกอากาศของศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางหลักก็คือสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz ครับ แล้วก็คุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้ทางอินเทอร์เน็ตที่ www.moeradiothai.net ครับ รายการทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะรับฟังย้อนหลังได้ 6 เดือนด้วยครับ พร้อมกับรายการที่ออกอากาศ ส่วนทาง Facebook Fanpage นะครับ ก็เข้าไปที่ Fanpage วิทยุศึกษา FM 92 ครับ ใครที่มีแอปพลิเคชันฟังเพลินของอสมทนะครับ ก็เลือกรับฟังที่วิทยุศึกษาครับ สำหรับกล่องรับสัญญาณดาวเทียมย่าน KU Band นะครับ ก็เลือกรับฟังที่ช่อง FM 92 ครับ รายการของศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นะครับก็จะออกอากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีครับ รายการของเรานะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการบริหารจัดการโดยมูลนิธิสภาศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการประเทศไทยครับ รายการในวันนี้ผมสว่างศรีสมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงสัมภาษณ์วันนี้นะครับเราก็ยังคงจะคุยกันในเรื่องของคนพิการกับการทำอาชีพล่ามแปลภาษาต่างประเทศ แขกรับเชิญของเรานะครับก็เป็นสตรีพิการที่มีความสามารถอีกท่านหนึ่งจะเป็นใครนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงต่อไปเลยครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการสัมภาษณ์นะครับ วันนี้อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในช่วงต้นนะครับว่าเราจะมา คุยกับ สตรีพิการท่านหนึ่งนะครับที่มากความสามารถนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในบทบาทของการเป็นล่ามแปลภาษาไทยอังกฤษอังกฤษไทยนะครับซึ่ง ก็อาจจะยังเป็นอาชีพที่คนพิการหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้ทำในด้านนี้มากนักนะครับในตลาดก็อาจจะยังมีน้อยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณณัฐกมลรุ่งทิมนะครับในบทบาทของการเป็นล่ามแปลภาษาไทยอังกฤษนะครับตอนนี้คุณณัฐกมลหรือว่าคุณเอิร์ธก็ได้อยู่กับเราแล้วครับผมสวัสดีครับคุณเอิร์ธครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันปกติเท่าไหร่นักนะครับเป็นเรื่องของการทำอาชีพของการเป็นล่ามนั่นเองนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับผม ก่อนที่เราจะไปคุยกันในเรื่องของรายละเอียดนะว่าอาชีพล่ามของคุณเอิร์ธนี่ทำอะไรบ้างทำยังไงบ้างเนี่ยนะครับอยากให้คุณเอิร์ธเล่าเกี่ยวกับตัวเองนิดนึงนะครับว่า คุณเอิร์ธถ้าเล่าได้นะครับว่ามีความพิการอะไรนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ค่ะ ก็มีความพิการทางกายและการเคลื่อนไหวนะคะ เกิดมาจากความเจ็บป่วยเกี่ยวกับไขสันหลังค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ทำเกี่ยวกับแปลภาษานะคะ แล้วก็ มี จ้างเหมาบริการเกี่ยวกับการให้ความรู้หรือว่าอบรมคนพิการที่ทำงานร่วมกับมูลนิธินะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเป็นวิทยากรบ้างเล็กน้อยค่ะ
ครับ ก็มีทำอยู่อย่างอื่นนอกจากเป็นล่ามด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม ทีนี้ อยากให้คุณเอิร์ธเล่าที่มาที่ไปของการมาทำอาชีพล่ามครับว่ามันเริ่มมาได้ยังไงครับ
ค่ะ เรื่องของการแปลหรือว่าการล่ามเนี่ยเริ่มมาจากแปลในโบสถ์ค่ะในโบสถ์คริสต์
ครับ
เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามี คนที่เป็นคริสตชนนะคะก็จะ หรือว่าคนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก1%หรือว่ามากกว่านั้นเล็กน้อยค่ะ
ครับ
ก็คือก็จะมีการรวมตัวประชุมกันในวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ในช่วงประมาณ ปี 2000 ค่ะ ก็ได้เริ่มต้นแปล ในโบสถ์วันอาทิตย์ค่ะ ที่มิชชันนารีที่เป็นคนเทศนาเขาเทศนาเป็นภาษาอังกฤษค่ะเขามาจากอเมริกา
อืม
ก็แปลเป็น
ตอนนั้นใครขอให้แปลครับหรือว่าเราอาสาแปลเอง
คือตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าที่มิชชันนารีเนี่ยเพิ่งเดินทางมาจากที่อเมริกาได้ไม่นานค่ะ
ครับ
เขาก็มีความตั้งใจที่จะมาประกาศเรื่องของการ รับโทษบาปแทนเราของพระเยซูใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของเขาและครอบครัว
ครับ
เขาก็ มารู้จักกับเราเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันมากอย่างเงี้ยค่ะอยู่บ้านใกล้ๆกัน แล้วก็เริ่มไป นมัสการหรือว่าไปประชุมที่โบสถ์เดียวกันก่อนหน้าที่เขาจะเริ่มมาตั้ง ที่ประชุมของตัวเองนะคะ
อืม
ก็เลยรู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้ว่าเราพูดคุยกับเขาได้ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่ามีอาชีพล่ามนะคะ แต่ว่ารู้ว่าเขายังพูดภาษาไทยไม่ได้ก็ช่วยเขาแปล เวลาฟังให้เข้าใจแบบคุยช่วยอธิบายเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม ครับ
คิดว่า ถ้าได้เข้าใจบ้างก็จะได้มี สามารถที่จะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็พอมา ไปได้มีโอกาสไปเรียนที่โรงเรียนพระคัมภีร์นะคะเป็นศูนย์ฝึกอบรมพระคัมภีร์แล้วก็ได้เห็นว่ามีการแปล ที่ศูนย์อบรมพระคัมภีร์นั้นก็มีอาจารย์ที่มาจากต่างประเทศเหมือนกันเขาก็มาสอน
อืม
แปลก็เลยได้เห็นเป็นครั้งแรกว่าอ๋อมันมีการแปลที่เป็นแบบ รูปแบบชัดเจนเลยแบบนี้ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็ พอ ตอนที่เรียนเนี่ยก็หลังจากที่เรียนจบแล้วก็ พี่มิชชันนารีก็มีความตั้งใจที่อยากจะตั้งที่ประชุมก็เลย ขอให้มาช่วยแปลก็เลยมาแปลค่ะ
อืมนั่นคือจุดเริ่มต้นเมื่อประมาณปี2000ก็
ใช่ค่ะ
24-25 ปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มแปลเป็นอาชีพตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่าหรือว่าการที่ได้เข้ามาแปลนอกจากงานในโบสถ์นั่นเนี่ยนะครับได้ไปแปลที่อื่นอีกไหม
ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะ ที่แปลเป็นอาสาสมัครที่โบสถ์เนี่ยไม่ได้เป็นอาชีพไม่ได้รับค่าตอบแทนนะคะ
อ๋อ
เป็นสิ่งที่เราอยากทำเป็นเหมือนอาสาสมัครแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนได้ใช้ สิ่งที่เราทำได้อะไรเงี้ยค่ะที่จะ ร่วมใน ที่ประชุมของเราคนอื่นๆเขาก็จะทำอย่างอื่นเหมือนต่างคนช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำส่วนต่างๆส่วนวิธีการเนี่ยก็เป็นการฝึกที่ดีมากเพราะว่าที่มิชชันนารีที่เป็นผู้ที่เริ่มก่อตั้งที่ประชุมนะคะ
ครับ อืม
ท่านก็เป็นแพทย์มาก่อน ฉะนั้นท่านจะใช้เวลาในการเขียน หรือว่าพิมพ์ เนื้อหาที่ท่านจะเทศนาค่ะท่านจะพิมพ์ทุกคำเลยตั้งแต่สวัสดี
อืม
ไล่ไปเรื่อยๆ จนจบเนื้อหาที่ท่านพูดก็คือพิมพ์สคริปต์ทั้งหมดนะคะ รวมถึงข้อพระคัมภีร์ที่ท่านจะกล่าวถึงแล้วก็เอากระดาษนั้นเอามาให้เรา
อืม
2 สัปดาห์ล่วงหน้าค่ะ ให้เราอ่านทำความเข้าใจ ก่อน ถ้าสงสัยตรงไหนก็ถามได้ ก็เป็นการเตรียมตัวที่ดีค่ะเพราะว่าเราจะได้เข้าใจเนื้อหา ทั้งหมดแล้วก็แปลตอนแรกเป็นแปลแบบล่ามพูดตามที่เรียกว่า consecutive ก็คือ ผู้พูดพูดแล้วหยุดแล้วเราก็แปลอย่างนี้ค่ะ
อืมครับ
อันนั้นน่าจะทำอยู่ประมาณ 6-7 ปีค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มี
อืม
คนที่เห็น เราแปลที่ในที่ประชุมใช่ไหมคะ แล้วก็หมายถึงว่าในที่ประชุมวันอาทิตย์
ครับ
แล้วก็ เขาก็ ทำงานอยู่ที่ มูลนิธิที่เป็นมูลนิธิ คริสเตียนที่เกี่ยวกับทำงานด้านเด็กพิการแล้วเขาก็จะมีสัมมนา เชิญวิทยากรจากออสเตรเลียมาค่ะ
ครับ
เขาก็หาคนแปล เขาก็บอกว่าเนี่ยเคยเห็นน้องคนนี้เขาแปลอยู่ที่โบสถ์ ก็เลยลองติดต่อมาเพราะว่าเห็นเขาแปลบ่อยทุกอาทิตย์รู้ว่าเขาแปลได้
ครับ
ก็เลย ทางมูลนิธินี้ก็เลยติดต่อมาว่าจะรับ แปลงานอบรมนี้ไหมมี2 สัปดาห์ แล้วเขาก็มี
อืม
PowerPoint ให้เราแปลด้วย
ครับ
เราก็จะเข้าใจเนื้อหาทั้งหมด ก่อน ล่วงหน้า
อืมอื
แล้วก็
มๆๆ
วิทยากรก็จะเดินทางมาก่อนถึงวันงานประมาณ 1-2 วันนะคะก็จะสามารถสอบถามได้
ครับ
ถ้าสงสัย
อืม
ก็เลยเป็นขั้นตอนที่ เหมือนจากง่ายไปยากอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆแล้วก็
ครับ
การแปลที่มูลนิธิก็เป็นครั้งแรกที่ได้ค่าตอบแทน
อ๋อ พอจะบอกตัวเลขได้ไหมครับเผื่อคุณผู้ฟังสนใจอยากเป็นล่ามบ้าง
โอ้ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วค่ะหลายปีมากแล้ว
อืม
แต่ว่า ถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยค่าตอบแทนในการเป็นล่ามโดยทั่วๆไปก็มีหลายอัตรานะคะ
ครับ
อย่างเช่นถ้าเป็นราชการบางครั้งเขาก็จะเบิกด้วยอัตราวิทยากรเอกชน
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นล่ามทั่วไป ในงานทั่วๆไปก็จะมีการทำใบเสนอราคาแล้วก็ตกลงราคากัน
ครับ
กับ ผู้ว่าจ้างค่ะ
อืม ครับผม แสดงว่างานที่คุณเอิร์ธพูดถึงเมื่อสักครู่เนี้ยที่มูลนิธินั้นก็คือเป็นงานแรกที่เราได้รับค่าตอบแทนเลย
เป็นที่ทำเป็นอาชีพใช่ค่ะ
อืมตอนนั้นรู้สึกยังไงครับกับงานแรก
ที่มีค่าตอบ ทุกครั้งที่แปลนะคะก็จะรู้สึกว่า มีความตั้งใจอยากจะให้ ทั้งสองฝ่ายคือทั้งผู้พูดและผู้ฟังค่ะเข้าใจกัน
อืม
ก็จะรู้สึกว่าดีใจรู้สึกว่าเราแบบได้เหมือนเป็นคนกลางที่จะสื่อสารใช่ไหมคะ เพราะว่า ผู้พูดอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่มิชชันนารีหรือว่าวิทยากรที่มาจากทีมออสเตรเลียที่มาช่วย ให้ความรู้เรื่องเด็กเนี้ยค่ะก็เห็นว่าเขาต่างมีความตั้งใจที่ดี
ครับ
ที่เขาอยากจะ ให้ข้อมูลเขาอยากจะบอกเล่าถึงเรื่องราวหรือว่าเนื้อหาที่ด้วยเจตนาที่ดีของเขาอย่างเงี้ยค่ะที่เขาอยากจะบอกให้กับคนไทยเราก็เชื่อว่าข้อความเหล่านั้นมันเป็นประโยชน์
ครับ อืม
อยากให้คนไทยฟังเข้าใจ
ครับผม
ก็ ทุกครั้งที่ได้แปลก็ดีใจแล้วก็ได้ความรู้เองด้วยค่ะ
อืมครับ หลังจากนั้นมีงานประเภทนี้เข้ามา เรื่อยๆไหมครับ
ค่ะเพราะว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ทำงานใช่ไหมคะก็จะมีคนเห็น
อืม
อย่างเช่นในการอบรมครั้งหนึ่งก็จะมีคนเข้าร่วมอบรมจำนวนมากใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ร่วมในกิจกรรมของกลุ่มคนพิการค่ะ แล้วก็จะมีคนที่มาจากต่างประเทศอาจจะเป็นผู้นำคนพิการจากต่างประเทศเหมือนกันเลยค่ะก็จะมาให้ความรู้มาฝึกอบรม คนพิการไทยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องการคนแปลภาษาเหมือนกัน แล้วก็ได้มีโอกาสไปแปลในงานคนพิการนะคะครั้งแรกที่ได้ไปแปลก็จะเป็น พันโทตอบคงกุลคันชิต
ครับ
ที่พาให้ได้ไปแปลตอนนั้นผู้แทนคนพิการมาจากที่ธนาคารโลกค่ะคุณสิริสุวรรณ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็จำได้ว่าบอกกับคุณต่อบอกว่า หนูเคยแปลแต่ในโบสถ์ไม่เคยแปลอันนี้กลัวว่าเดี๋ยวจะพูดได้ไม่ถูกต้องหรือว่าคำศัพท์บางคำอาจจะไม่เข้าใจ หรือว่าไม่รู้จัก คนต่อก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าคำไหนที่ไม่ได้เดี๋ยว พี่จะช่วย
อืม
เขาบอกให้ไปลองได้เลยแล้วก็เขาอยู่ด้วยเพราะว่า ทราบว่าคุณต่อเขาใช้ภาษาอังกฤษได้ดีอยู่แล้วเคยเห็น
ครับ
ที่เขาพูดใช่ไหมคะแล้วก็เขาบอกว่าให้ลองทำได้เลยแล้วเขาอยู่ด้วยถ้าคำไหนที่ไม่แน่ใจหรือไม่รู้จักก็เขาจะบอกความหมายให้
อืมอืมครับผม
รู้สึกวันแรกๆมีประมาณคำหรือสองคำที่ยังไม่รู้จักมาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านก็บอกจริงๆ
อืม ครับ หลังจากนั้นก็คือ งานที่รับแปลส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่อยู่ในแวดวงคนพิการไหมครับหรือว่ามีไปแวดวงอื่นด้วย
ก็ จะมี การ เริ่มแปลเนี่ยอย่างที่บอกว่าแปลแบบ consecutive ก็คือแปลแบบพูดตามใช่ไหมคะพูดพูดพูดไม่หยุด
ครับ
แล้วก็เราพูดหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มแปลแบบ ที่เป็นพูดพร้อมไปเลยอะค่ะล่ามพร้อมหรือว่า
อืม
simultaneous เนี่ยอันนี้ก็เริ่มแปลที่ ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาคนพิการเอเชียแปซิฟิกที่ APCD
ครับ
เป็นที่แรกนะคะเป็นงานของ การดำรงชีวิตอิสระค่ะเป็น Independent Living
ครับ
Training ค่ะ หลังจากนั้นก็มีคนที่เห็นแล้วก็ชวนไปแปลงานที่เกี่ยวกับ ผู้หญิงสิทธิสตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของงานเด็กก็ยังแปลอยู่ต่อเนื่องนะคะ
ครับ
แล้วก็มีไปแปลเกี่ยวกับเรื่องของงานศาสนาด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเหมือนพอคนเริ่มรู้จักก็มักจะ สอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชวนไปแปล ส่วนมากก็จะทำอยู่ในพวกงานพัฒนาสังคม หรือว่างานที่เกี่ยวกับ การประชุมวิชาการค่ะ
อืมครับผม แล้วในการที่เราก็ใช้วีลแชร์อย่างเงี้ยครับ มีความท้าทายอะไรในการทำอาชีพล่าม
อาจจะมีเรื่องสถานที่อาคารสถานที่อยู่บ้างอย่างเช่นที่ประชุมที่เราแปลให้ที่มิชชันนารีนะคะ อันนั้นก็เป็น โบสถ์เล็กๆใช่ไหมคะก็ไม่ได้มีอาคารของตัวเองเช่าสถานที่แล้วก็อยู่ชั้นสอง
โอ้
ก็จะมีพี่น้องที่ประชุมช่วยกันยก ขึ้นไปช่วยอุ้มอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเป็น ชุมชนหรือว่าเป็น community ที่ดีมากมีความรักมีความ สนับสนุนซึ่งกันและกัน ใช่ค่ะก็จะมีแบบ ความ อำนวยความสะดวกเท่าที่สถานการณ์ที่จำกัดของสถานที่ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ มากเลยรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนั้นแล้วก็สิ่งที่เราทำหรือว่าพรสวรรค์ของเราก็เป็นประโยชน์กับชุมชนใช่ไหมคะชุมชนก็ยินดี ที่จะแบบสนับสนุนชุมชนก็จะใช้ประโยชน์บางคนทำอาหารเก่งเขาก็ทำอาหารมา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะบางคนแปลได้เขาก็แปลบางคนเล่นดนตรีได้เขาก็เล่นดนตรีก็เป็นลักษณะวัฒนธรรมในชุมชนที่มีอะไรที่เราทำได้แล้วก็เอาพรสวรรค์ของแต่ละคนมา
ครับ
ให้เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันอันนี้เป็นหลักการก็เลยง่ายสำหรับชุมชนคริสต์นะคะ แล้วก็ที่มิชชันนารีก็ทำเวทีสำหรับที่จะใช้สอนใช่ไหมคะที่เวทีก็มีทางลาดเล็กๆเพราะว่าอันนั้นเราทำได้เป็นสิ่งที่ ทำเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
ค่ะแต่ว่า ตัวโครงสร้างของอาคารด้วยความที่เราเช่าแล้วก็ไม่สามารถที่จะดัดแปลงได้มากค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกงานล่ามหลังจากที่ทำเป็นอาชีพแล้วอะค่ะ ล่ามในการประชุมส่วนมากเนี่ยจะจัดเป็นการประชุมที่ค่อนข้างใหญ่ มีจำนวนผู้เข้าร่วมมากเพราะว่าเชิญวิทยากรที่มาให้ความรู้จากต่างประเทศก็มักจะทำเป็นกิจกรรมที่ใหญ่ก็จะจัดในโรงแรมค่ะ
อืม
ทีนี้พอจัดในโรงแรมมันก็มีความสะดวกในเรื่องของมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะแล้วก็โรงแรมเนี่ยก็จะมีคนที่ใช้กระเป๋าเดินทางซึ่งเป็นล้อลากอยู่แล้วหรือว่า รถขนกระเป๋าของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีลิฟต์แล้วก็มีทางลาดที่อำนวยความสะดวกพอสมควรฉะนั้นในช่วงแรกๆของการทำงานเรื่องสถานที่ด้วยความที่จัดใน โรงแรมไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่อาจจะมีเรื่องการเดินทาง
อืม
ก็เดินทางด้วยแท็กซี่ใช่ไหมคะก็อันนั้นจะยากนิดหน่อยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็มี หลายครั้งที่องค์กรที่เป็นองค์กรพัฒนาเล็กๆอย่างเช่นองค์กร NGO ที่อาจจะไม่ได้มีงบประมาณมากนักอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องการล่ามหรือว่ามีการอบรมที่เชิญวิทยากรจากต่างประเทศ แต่ว่าเขาอาจจะ สำนักงานของเขาอาจจะยังเป็นแบบอยู่ชั้น2ชั้น3อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็อยากจ้างเราเขาก็จะช่วยพาเราขึ้น
อาครับ
ชั้นบน ก็ลักษณะของ ลูกค้ามักจะเป็นลูกค้าที่ เขาคิดว่าเราแปลได้ดี และเขาก็อยากที่จะให้เรามาแปล
อืมครับ
เขาก็ยินดีที่จะอำนวยความสะดวกค่ะ
แล้วอย่างเรื่องตู้ล่ามล่ะครับซึ่งมันจะค่อนข้างเล็กและแคบเนี่ย อันนี้มีวิธีแก้ปัญหาไหมครับ
ตู้ล่ามในสมัยเริ่มต้นก็มีปัญหานะคะเพราะว่าเมื่อก่อนใช้วีลแชร์ขนาดใหญ่
ครับ
กว่านี้แล้วก็ไม่สามารถเข้าประตูตู้ล่ามได้และตู้ล่ามหลายรุ่นมันก็จะมีธรณีค่ะ สมัยแรกๆเลยเนี่ยบางทีจะแปลคู่กับล่ามที่เป็นคนไม่พิการนะคะ
อืม ครับ
ก็จะที่เขาก็จะช่วยแบบ ให้เราย้ายตัวหรือว่าแบบมีเจ้าหน้าที่อุ้มเราเข้าไปใช่ไหมคะแล้วก็เอาวีลแชร์เราไปวางก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เขาก็จะช่วยในการอำนวยความสะดวกเช่น เขาจะให้เราเข้าไป นั่งก่อนให้ถนัดแล้วเดี๋ยวเขาค่อยเข้ามาตามหรือว่าหลังๆพอเริ่มเก่งขึ้นก็เริ่มเจรจากับเจ้าหน้าที่ตู้ล่ามได้ว่าให้แกะ ประตูออกฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่แต่หลังจากนั้นเนี่ยตอนเริ่มต้นเลยที่วีลแชร์เข้าไม่ได้นะคะเราก็ต้องมีการอุ้มเข้าไปใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าลำบากมากไม่ค่อยสะดวกในการทำงานและใช้เวลาเยอะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเก็บเงินแล้วก็ซื้อวีลแชร์ใหม่ค่ะ ที่มันเล็กลงกว่าเดิม ให้มีขนาดเล็กพอที่จะเข้าประตูตู้ล่ามได้ง่ายขึ้น
ครับ
ก็จะยังเหลือติดธรณีประตูนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ทำให้แบบเข้าไปแล้วก็ออกจากตู้ล่ามได้ง่ายขึ้น
ครับก็จะเห็นว่ามีวิธีการที่แก้ปัญหาทั้ง แก้ที่ตู้ล่ามแล้วก็รวมถึงเราก็จัดการตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง ทีนี้นอกจากเรื่องของทักษะทางด้านภาษาแล้วคนที่จะเป็นล่ามเนี่ยยังต้องมีทักษะอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมครับคุณเอิร์ธ
ใช่ค่ะ คือภาษาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าคนที่จะทำล่ามแปลภาษาเนี่ย อันที่หนึ่งเลยก็คือจะต้องมีสมาธิค่ะ เพราะว่าเราจะต้องโฟกัสหรือว่าจดจ่ออยู่ที่ผู้พูด เราไม่คิดวอกแวกตลอดระยะเวลาที่เราแปลเลยนะคะ อันนี้สมาธิสำคัญมาก
อืม
อันที่สองก็คือจะต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเลือกคำศัพท์ที่เราจะใช้ แปลใช่ไหมคะ เราจะต้องเรียบเรียงความหมายแล้วก็ทำทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะให้การแปลเนี่ยดำเนินไปอย่างทันท่วงทีค่ะ ฉะนั้นเราต้องคิดอย่างเร็วตัดสินใจอย่างเร็ว จะลังเลไปมาไม่ได้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราจะต้องมี ความซื่อสัตย์ต่อเนื้อหาที่เราแปลนะคะ
อันนี้หมายความว่ายังไงฮะ
คือเราจะต้องไม่เจือปนความ ค่ะ เราต้องไม่เจือปนความคิดของเราค่ะคุณสว่าง
ครับ
อย่างเช่นถ้าเราทำหน้าที่แปลเราจะต้องสื่อสารความคิดของผู้พูดค่ะ คือเขาจ้างให้เรามาแปลใช่ไหมคะ ไม่ได้จ้างให้เราแสดงความคิดเห็นของเราเอง
อ๋อ
ฉะนั้นเราต้องถือเรื่องนี้เป็นจรรยาบรรณที่สำคัญนะคะ
ครับ
เราต้องถ่ายทอดความคิดของผู้พูด อารมณ์ความรู้สึกสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อให้กับผู้ฟัง
อืม
โดยไม่เอาความคิดของเราเจือปนหรือบิดเบือนไปค่ะ
แม้ว่าเราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยชอบหรือไม่ชอบนี่ก็คือ เราก็ต้องแปลตามที่เราได้ยิน
ถ้าโดยส่วนตัวของเรานะ เนื่องจากเราอะ จะเลือกทำงานกับองค์กรหรือหน่วยงานที่เราเห็นด้วยกับเขาอยู่แล้ว เช่น เรารู้ว่าเขามีเจตนาที่ดีใช่ไหมคะ เราเชื่อว่าเขาทำงานที่เป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นอันนี้ในเบื้องต้นนะ
ครับ
ถ้าอันไหนที่เราไม่เห็นด้วยส่วนมากเราไม่รับเลย ตั้งแต่แรก
อืมอืมๆๆๆๆ
คือจะไม่รับทำใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเลือกที่เราจะทำแล้วอะค่ะ เราก็จะต้องเคารพการตัดสินใจของผู้พูด ว่าเขาตั้งใจที่จะพูดอันนี้สื่อเนื้อหาแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อา
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญถามว่า
อ๋อ
บางเรื่องเราจะเห็นด้วยไหมหรือเห็นต่างไหมอันนั้นเราต้องเคารพว่า ไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจการตัดสินใจของเรานะคะ เราเป็นผู้ถ่ายทอดเป็นผู้สื่อสาร
อืม อืม
ค่ะ อย่างเช่น
ครับ
เวลามีคำถามคำตอบอย่างเงี้ยค่ะ วิทยากรถามสมมุตินะคะ แล้วมีสถานการณ์ที่ผู้เข้าอบรมอาจจะตอบผิด เราก็ต้องแปลคำตอบของเขาค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะถูกหรือผิดเพื่อที่ให้เขาได้ตอบสิ่งที่เขาอยากจะตอบ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้เรียนรู้ภายหลังว่าคำตอบนั้นถูกหรือผิดก็ไม่เป็นไร
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ไปดัดแปลงคำตอบของเขา
เรา เอ่อหรือไปแก้ให้เขาถูกอย่างงี้
อันนี้ก็ไม่เหมาะสมค่ะไม่ทำแบบ
ไม่เหมาะครับอื
ใช่ค่ะ
มโอเคครับ
เราต้องถ่ายทอดอย่างตรงไปตรงมาอย่างซื่อสัตย์ต่อเนื้อหาต้นฉบับค่ะ
ครับผม พอฟังคุณเอิร์ธเล่ามาเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า อาชีพล่ามนี้น่าจะให้อะไรได้หลายอย่างเลย สำหรับคุณเอิร์ธนี่คิดว่าอาชีพล่ามให้อะไร เราบ้างครับ
อาชีพล่ามก็ให้ประโยชน์มากหลายอย่างจริงๆค่ะ ได้ทั้งความรู้นะคะ ทุกๆครั้งที่ไปแปลเราก็ได้ความรู้ แล้วก็ได้รับโอกาสอันดีนะคะ จากลูกค้าได้มีโอกาสได้เห็น หลายๆหน่วยงานนะคะ ที่ทำงานอย่างดีมากเลย บางครั้งก็ได้มีโอกาสไปแปลในต่างประเทศนะคะ อย่างมีครั้งหนึ่งได้ไปร่วมกับทีมกีฬาค่ะ ก็สนุกมากเป็นนักกีฬาพาราลิมปิก แล้วก็มีการคัดเลือกคนไปฝึกอบรมนะคะ ที่อเมริกา
ครับ
ก็ได้ไปด้วยกันกับทีมเพื่อจะไปแปล แล้วก็ได้มีการทดลองเล่นกีฬาหลายๆอย่างค่ะ ขี่ม้าเล่นเจ็ตสกีอะไรต่างๆ ก็สนุกมากนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสแปลให้นักกีฬาพาราลิมปิกหลายท่านที่มาฝึกอบรมในประเทศไทย ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สนุกแล้วก็ประทับใจ เพิ่มโอกาสในชีวิตให้เราได้หลายอย่างเลยค่ะ
อืม
นอกจากนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือ ได้เป็นสื่อกลางระหว่าง ภาษาไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษ จริงๆแล้ว ทั้งสองภาษานี้ก็มีความสวยงาม แล้วก็มี เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ซึ่ง ก็รู้สึกว่าภูมิใจในภาษาไทยด้วยนะคะ ที่เป็นภาษาที่ไพเราะ แล้วก็มีความละเอียด มีความประณีตนะคะ และขณะเดียวกันเนี่ยก็เห็นคุณค่าของภาษาอังกฤษด้วยว่าภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่ ใช้กันทั่วไปในโลกเป็นจำนวนมากค่ะ หลายคนที่เป็นคนที่เราแปลให้เขาไม่ได้เป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก อาจจะเป็นคนที่มาจากประเทศอื่นค่ะ
อืม ครับ
ในประเทศแถบอาเซียนก็จะมีสำเนียงแบบอาเซียน หรือแถบยุโรปหรือว่าประเทศอื่นๆใช่ไหมคะ
อ๋อ
ก็จะมีเสียงที่แตกต่างกันไปค่ะบางทีก็
อาๆๆ
ต้องตั้งใจฟังบ้างอะไรบ้าง มีการคาดการณ์ประกอบบ้าง ฉะนั้นมันก็มีสิ่งที่เราต้องฝึกฝนต้องเตรียมตัว ในการที่เราต้องฝึกฟังใช่ไหมคะเสียงหลายๆแบบ
ครับ
แต่มันก็เป็นโอกาสให้เรารู้จักวัฒนธรรม รู้จักผู้คนที่หลากหลายค่ะ
อืม
และที่สำคัญที่สุดเลยโดยเฉพาะการแปลในที่ประชุมวันอาทิตย์ของคนคริสต์ใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าดีใจมากเพราะว่าได้แปลเรื่องราวของพระเจ้าใช่ไหมคะซึ่งเป็นพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะคัมภีร์ไบเบิลก็เป็นเนื้อหาที่สำคัญแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนตอบความ
อ่ะ
หมายคำถามสำคัญในชีวิตของคน ก็รู้สึกว่าเป็น สิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดเลยค่ะถ้าเทียบกับทุกๆอย่างที่แปลมานะคะ
อื
การได้แปล
ม
เรื่องราวของพระเจ้าเป็นความสำคัญที่ สำคัญแล้วก็มีความหมายกับชีวิตของเรามากค่ะ
ครับ ก็จะเห็นว่าอาชีพล่ามอาชีพเดียวก็ได้ มอบประสบการณ์แล้วก็ประโยชน์หลายๆอย่างนะครับให้กับคุณเอิร์ธนะครับในหลายๆมิติเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบพระคุณคุณเอิร์ธนะครับที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานล่ามอาชีพนะครับโอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวเชิญมาคุยกันในเรื่องอื่นๆนะครับเพราะว่าคุณเอิร์ธเองก็มี ทำงานในด้านอื่นๆด้วยนะครับ ก็ขอเป็นครั้งต่อไปนะครับแต่ว่าวันนี้รายการรวมใจเป็นหนึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่คุณเอิร์ธมาพูดคุยกับรายการของเราครับ
ยินดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังครับเราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับ ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามรายการรวมใจเป็นหนึ่งของเรามาตลอดนะครับ รวมถึงกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่สนับสนุนรายการของเราด้วยครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส